สวัสดีค่ะพบกับซีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องทำสปาเท้าที่คล้ายๆโอส้วมเคลื่อนที่
เนี่ยเอาฝาชักโครกวางเลยก็จะเป็นส้วมได้เลยเนี่ย
เราจะให้มาทดสอบก่อนว่าไฟจะดูดหรือเปล่า
จีนหรือเปล่า
ตีเนี่ยจะเหลือ
ฮะ
ตีเนี่ย
เออไฟดูดอะสิ
ไม่ดูดหรอก
ดูก่อนดิ ดูไฟก่อนดิดูวนดูอะไร
อันนี้นะคะเขาให้เอาผมเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นโรม้วนผมนะคะ ข้างใน
อืม
โรม้วนผม
อ๋อสงสัยมันหมุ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 น
ก็
หมุนไง อ่ะให้หมาประเดิม
ให้มาลอง
เดี๋ยวซีซัวกดจีนเดี๋ยวระบบมันยังไม่ทำงาน กว่าเดียว
อันนี้ก็มีเกลือมาให้นะคะ
รีโมท
ไว้ใส่เวลาทำอันนี้ก็จะมีรีโมทด้วยน่ารักมากเลยอะ
รีโมท
รีโมท
เออ
นี่ค่ะจะให้ดูสตรอเบอรี่เกาหลี
มาว่าสู้ของไทยไม่ได้
หวานมาก
แต่ว่านี่ก็อร่อยนะมันก็แบบ
นุ่ม
เนี่ยก้อนใหญ่มากอะ
ฟูๆ
ร้อนเละวะ
นิ่ม อร่อย
อร่อย นุ่มๆบ้านเรามันแข็งๆอืม
ของไทยมันกรอบไหม
นุ่มมากอร่อย
มาว่ามันไม่ค่อยหอมเหมือน
คู่มือนะคะ ใครสนใจนะคะก็
เหมือนมาว่าเหมือนดังส้วม
โทรเบอร์นี้ได้เขาติดมาจากเครื่องนะคะก็เบอร์ใครก็ไม่รู้นะคะ
เอาฝาชักโครกวางลงไปก็ใช้ได้
เนี่ยมีลูกกิ้งเนี่ย
นี่
แล้วก็พุดเหรอมีลมพุดปะ
ก็ขัดไงเออแล้วก็ฟองอากาศฮะ
ดูจุกมันนี้เดี๋ยวเปิดน้ำแล้วน้ำมันไหลว่ะ
มีให้มันทำเป็นฟองอากาศได้อืม
นี่ค่ะก็ใส่น้ำแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ก็เปิดเครื่องมันก็จะปุ๊บ
ก็ใส่แค่เยอะๆเหรอ
ก็
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ต้องเยอะช้อนเดียวพอ
ใส่เกลือที่เขาให้มา
จะดองเลยเหรอ
อืม
เยอะไป แล้วก็คนเนาะ แล้วต้องคนไหมอะ
ต้องหรอก
ต้อง
ต้องเหรอ
ดูสิ
แล้วก็ใส่ ขาลงไป
แน่ใจนะไม่ดูดอ่ะ ฮะ
อืม
เอานะ
เฮ้ย
เกลือมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะไง
อุ่นยังไหม
ยัง ต้องอุ่นด้วยเหรอ
อ๋ออุ่นด้วยดิสัก30
เอาแล้วนี่
ฟองไม่มีฟอง อ๋อนี่ฟองอันนี้
ฟองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ก็เนี่ยมันขึ้นมาเองเนี่ย
ไม่อยากลองบ้าง
มันเด็กมากเนาะมากทำเหมือนเด็ก
อยากโคกชัดๆ
ไปเอาผ้าเช็ดเท้ามาหลังบ้านไป
นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนใครสนใจก็อันนี้นะคะเขาติดมาให้กับเครื่องนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์หรือว่า ID ของใครก็ไม่รู้นะคะ ค่ะตอนนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ